ยุคปัจจุบันนี้นะคะ ผู้คนต่างใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบนะคะ มีภาวะเครียด นอนไม่หลับ รับประทานอาหารไม่ตรงเวลา ทานอาหารฟาสต์ฟู้ด ดื่มน้ำน้อยนะคะ มีเวลาในการเข้าห้องน้ำน้อย รวมถึงมีการกลั้นอุจจาระนะคะ พฤติกรรมเหล่านี้ส่งผลต่อระบบการขับถ่ายนะคะ ซึ่งก่อให้เกิดอาการท้องผูกได้ค่ะ ซึ่งอาการท้องผูกนะคะ ที่จะมีตามมานะคะ ความถี่ในการขับถ่ายนะคะ ลดน้อยลงค่ะ อุจจาระแข็งนะคะ ถ่ายออกยากนะคะ ใช้เวลาในห้องน้ำนาน เมื่อขับถ่ายออกแล้วนะคะ รู้สึกว่าถ่ายออกไม่หมดนะคะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะคะ เป็นอาการที่รบกวนและรำคาญใจแก่คนหลายๆคนนะคะ วันนี้เราจึงนำเสนอการกดจุดเพื่อการแก้อาการท้องผูกนะคะ
จุดที่หนึ่ง จุดเหอกู่ อยู่ระหว่างนิ้วชี้และนิ้วโป้ง กดคลึงลงไป หนึ่งถึงสาม นาที จุดที่สอง จุดจือโก วางมือลงไปแบบนี้นะคะ แล้วกดจุดใต้นิ้วก้อยค่ะ กดคลึงลงไป หนึ่งถึงสาม นาที จุดที่สาม จุดฉือฉือ วางมือแบบนี้นะคะ จุดนี้จะอยู่ปลายบริเวณข้อศอกนะคะ กดลงไป หนึ่งถึงสาม นาที จุดที่สี่นะคะ อยู่ตำแหน่งที่ท้องนะคะ นวดเป็นวงกลมรอบสะดือนะคะ ตามเข็มนาฬิกา
การกดจุดนะคะ เป็นเพียงส่วนหนึ่งในการช่วยรักษาอาการท้องผูก เราควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำเยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอ ทำจิตใจให้สดใสนะคะ ลดภาวะความเครียดจากการทำงาน จากการใช้ชีวิตนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยใดๆนะคะ สามารถติดต่อตามคอนแทคข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ